โจทย์มีอยู่ว่าข้อใดนะคะใช้คำใช้ได้มากกว่าหนึ่งความหมายทั้งสองคำตัวเลือกที่หนึ่งค่ะลงคอกับลงทะเบียน ตัวเลือกที่สองพ่อเลี้ยงกับพ่อบุญธรรม ตัวเลือกที่สามนะคะหน้าฉาก กับหน้ากาก ตัวเลือกที่สี่ค่ะปักหลักแล้วก็ปักกลดค่ะ
เริ่มครับ ปรึกษากันได้เลย ข้อหนึ่งลงคอลงทะเบียนข้อสองพ่อเลี้ยงพ่อบุญธรรมข้อสามหน้าฉากหน้ากากและข้อสี่ปักหลักปักกลด หมดเวลาครับขอดูทั้งสองทีมครับยกขึ้นมาเลยพร้อมกันเลือกข้อสี่หมดเลยครับอาจารย์ปิงครับเลือกปักหลักกับปักกลดหมดเลย
ขออนุญาตเฉลยก่อนนะคะลูกๆว่าคำตอบที่ถูกอ่ะคือตัวเลือกข้อ สามค่ะ
สามครับ
ใช่ช้อยหนึ่งเนี่ยนะคะลงคอเนี่ยคือหนึ่งมันลงเข้าไปในคอกินน้ำลงคอกับลงคอคือทำได้โดยไม่ตะขิดตะขวงใจเลยแกทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยทำได้ลงคอทำกับลูกในไส้ได้ลงคอแบบนี้ได้สองอันนะลูกคือแปลตรงๆคือลงคอหรือเปรียบเทียบก็ได้
อ๋อใช่ใช่ อ่า
ส่วนอีกอันหนึ่งลงทะเบียนเนี่ยแปลตรงๆก็คือลงทะเบียนคือไปจดทะเบียนพ่อเลี้ยงเนี่ยได้สองอย่างพ่อเลี้ยงอันแรกแปลว่าอะไรคะลูกพ่อเลี้ยงเป็นอะไรของแม่ลูก
อืมเป็นสามีครับ
โอ้ดีค่ะเป็นสามีค่ะสามีของแม่
เออสามีใหม่สามีใหม่
ใช่สามีใหม่เขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงกับอีกอันหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นสามีของแม่นะอย่าคิดว่าอุ้ยตายพ่อเลี้ยงได้เป็นสามีใหม่ของแม่เสมออย่างภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกพวกภาษาถิ่นเหนือนะคะเขาจะเรียกพ่อเลี้ยงหมายถึงว่า
อ๋อ
คนที่มีฐานะแล้วแบบเขาก็ยกย่องกันอะทางภาคเหนือเขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงก็ได้สองความหมายนะคะ
ครับ
ส่วนพ่อบุญธรรมมันได้อันเดียว
ครับ
ก็เลยตัดข้อนี้ทิ้งหน้าฉากก็คืออย่างเงี้ยเรายืนอยู่ตรงหน้าฉากหน้าของฉากจริงๆกับหน้าฉากหมายถึงพฤติกรรมที่แบบเราต้องการให้คนอื่นเห็นกับอีกอันนึงนะลูกคือคำว่าหน้ากากหน้ากากนี่นะคะมันก็หมายถึงไอ้ที่ใส่กับหน้ากากอีกอันนึงคือใส่หน้ากากเวลาที่แบบเข้าสังคมต้องใส่หน้ากากก็คือต้องเฟกชัดเจนนะลูกชัดเจน
ครับ